วู้ วู้ฮู
รอเดี๋ยวพี่ฝน
้ ตามมาเลยตามมานะตามมาวู้ฮู้วู้ฮู้
บู
น้ำเย็นดีชะมัดเลยแต่จะว่าไป อยากจะให้หิมะตกเหมือนกันนะเมื่อไหร่ประเทศไทยจะมีหิมะสักทีนะเนี่ย
มันจะมีตกได้ที่ไหนกันล่ะประเทศไทยอ่ะ
แหมแต่ว่าฉันก็อยากจะให้ตกสักนิดสักหน่อยก็ยังดีนี่นา
<laughs>
วู้ฮู้เล่นน้ำบนหลังคาแบบนี้ดีที่สุดเลยนะเนี่ย
บูบู
บ่ว่าไงเนี่ย
โมบอกว่าก็สนุกดีนะ
เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ทำไมน้ำมันเริ่มเย็นๆแล้วอ่ะ
ทำไมมันมืดมืดนะ
ไม่รู้เหมือนกันเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะปุ๊กปิ๊ก ฉันเห็นอะไรบางอย่างล่ะ
เฮ้ยพี่เอกอะไรตกมาโดนหลังเย็นเจี๊ยบเลย
โอ้เย็นชะมัดเลยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนพวกเรา เฮ้ยปุ๊กปิ๊กโบ พี่เอก
ว่าไง
หิมะตก
ไหนหิมะตก
เนี่ยหิมะตกลงมาเฉยเลยอะ
จริงเหรอ
นี่ไงเลิกเล่นกันก่อนดิ
เอาปะโถเอ้ย
นี่ไงปุ๊กปิ๊กนายรู้สึกเหมือนฉันหรือเปล่า
ฉันว่าใช่แน่นอนเลยตกจริงด้วยอ่ะ
เอ๊ะ อะเดี๋ยวนะ เฮ้ยทำไมหิมะกลายเป็นสีเขียวๆอ่ะ
กลิ่นเหม็นเหม็นเขียวชอบกลนะพี่ฝน
เฮ้ย พี่เอกแย่แล้วท้องฟ้าเขียว
อ้าวเล่นน้ำแป๊บเดียวท้องฟ้าเขียวซะอย่างนั้น
นี่มันเกิดอะไรกันแน่เนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อน หิมะเขียวๆหายไปแล้วอ่ะ
หิมะไปแล้วยังเหลือเขียวๆนี่อยู่อ่ะ
เอา นี่มันเกิดอะไรอ่ะ ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วย
ช่วยด้วยครับ
เสียงอะไรอ่ะ
แย่แล้วเหมือนในเมืองจะเกิดเรื่องอีกแล้วอ่ะ
เกิดเรื่องงั้นเหรอ อะไรกันเนี่ยเพิ่งจะเล่นน้ำเอาพี่เอกขึ้นมาเร็วเข้า
รู้แล้วรู้แล้ว
มาเร็ว โบ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเสียงมาจากไหนอะ
บู
อะไรนะโบ
บูบูบู
ปุ๊กปิ๊กโบว่าอะไรอะ
เหมือนทางในเมืองอ่ะแถวแถวโรงเรียนน่าจะเกิดเรื่องอีกแล้วอ่ะ
อีกแล้วเหรอเฮ้ยเดี๋ยวก่อน อากาศแบบนี้ท้องฟ้าแบบนี้ อะไรกันน่ะเกิดมาจากอะไรเอ๊ะ ข้างหลังอะไรอะพี่เอก
ขนมโมจิหรือเปล่า
ขนมโมจิอะไรมันจะมาก้อนใหญ่ขนาดนี้
ไม่รู้ลองไปดูดิ
โอ้โห ใหญ่จัดแถมมีกลิ่นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
อ๋อกลิ่นเดียวกับที่ลอยมาตอนเราเล่นน้ำเลย
เออใช่เดี๋ยวก่อน หรือว่าอันนี้ จะเป็น
ฮะเป็นอะไรพี่ฝน
ในนั้นน่ะอันนั้นน่ะเหมือนที่เราเคยเจอกันมาก่อนน่ะ
เดี๋ยวเอานิ้วจิ้มดูดิ
เป็นไงมั่งอ่ะ
เฮ้ย นุ่มๆเหลวๆอันนี้มันสลามนี่นะ
สลามอีกแล้วเหรอ
ใช่แล้ว
แย่แล้วทำไงดีหรือว่าเจ้าหิมะที่ลอยลงมาเมื่อกี้นี้จะทำให้สลาม หล่นลงมา
ว่าแต่ว่าทำไมคราวนี้เป็นสีเขียวซะนะ
ไม่รู้เหมือนกันเฮ้ยพี่เอกแย่แล้วอ้าวเดี๋ยวก่อนเจ๊ขายประกันไปไหนแล้ววะ
ข้างในมีสลามด้วยเขาออกไปแล้วมั้ง
ช่วยด้วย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 ช่วยฉันด้ว
ช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับ ช่วยด้วยครับ
ย อ๋อแย่แล้วนั่นลุงไม่รู้กับเจ๊ที่ขายของอ่ะเอาไงดีอ่ะ
ทำไงดีอ่ะจะดึงเขาออกมาได้ไหมเนี่ย
ไม่รู้งั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่เอกดึงตัวพี่ฝนไว้พี่ฝนจะดึงเพื่อนออกมาก็แล้วกันอ่ะเจ๊ออกมาเลยโอ้โห
อ่า
เหนียวชะมัดเลย ขอบใจขอบใจเธอมากเลยนะขอบใจจริงๆวันนี้ฉันยังขายของไม่ได้เลยอะ
โอ้โหแล้วเข้าไปติดได้ยังไงล่ะครับเนี่ย
คือว่าฉันออกมาดูหิมะน่ะแล้วมันก็มีอะไรหล่นแหมะลงมาก็ไม่รู้ฉันไปขายของก่อนนะ
อ่าครับครับครับ
ทำไงดีอะทีเนี้ยดูเหมือนว่าไอ้เจ้าสลามสีเขียวๆอันเนี้ยจะสร้างความเดือดร้อนมากเลยนะเนี่ย
ช่วยด้วยครับช่วยด้วย
อ้าวลุงไม่รู้ออกมาก่อนนะคะฮึอืออือ
โอ้ยดึงผมที
ฮึอืออืออะฮึอะฮึอืออือเฮ้ย
โอ้โหกว่าจะออกมาได้
โอ้ยโอ้ยแย่เลยนะคะเนี่ยเป็นไงมั่งอะ
เหนียวทั้งตัวแล้วครับ
เอ้ยเดี๋ยวก่อนอันนี้มันโอ้โหแย่แล้วสลามไหมอะ
ช่วยด้วยอะมันไหม้รถฉัน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะตรงนี้น่าช่วยกว่าอะช่วยด้วยจ้าช่วยด้วยช่วยด้วยนี่มันเจ๊คนสวยนี่นา
โอ้โห แล้วเจ๊เข้าไปติดได้ไงอะน่ะ
โอ้โหฉันเดินข้ามถนนอยู่ดีๆมันก็หล่นแหมะลงมาใส่ฉันเนี่ยมีหิมะอะไรก็ไม่รู้ตกลงมาด้วยนะเธอ
โห
ระวังตัวให้ดีนะ
ครับผม
เอาเจ๊วิ่งไปไหนแล้วอะ
ไม่รู้ไปล้างตัวหรอมั้ง
เดี๋ยวช่วยลุงไม่รู้ก่อนดีกว่า
ช่วยผมด้วยช่วยผมด้วย
พี่เอกดึงนะฮึ
อ่ะฮะ
ฮึบ
ฮึบ
เฮ้ยกว่าจะออกมาได้
โอ้ขอบคุณนะครับ
คุณลุงอยู่นี่ก่อนนะคะโอ้โหเขียวไปหมดเลยนะเนี่ย
นี่เขียวเดี๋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 ยว
ช่วยด้วยจ้า ช่วยหัวหน้าห้องด้วยจ้าช่วยด้วยช่วยด้วย
พวกนี้เล่นอะไรกันอ่ะ
โอ้หัวหน้าทำไงดี
ฮะ หัวหน้าก็ติดเหรอ
เดี๋ยวต้องช่วยก่อน โอ้โหแขนติดไปข้างนึงแล้วอะ
งั้นเรารีบดึงออกมาเร็วพี่ฝน
ฮึบ เดี๋ยวก่อนนั่นใครอะ ช่วยหย่องหีด้วย หยองหีติดอยู่ในนั้นนะเธอ ยองฮีโอ้โหแย่แล้วหายใจไม่ออกแล้วมั้งนั่นเฮ้อ
ฉันเกือบไปแล้ว
เป็นไงมั่งอะยองฮี
หายใจไม่ออกนะนี่
หายใจไม่ออกเหรอโอ้โอเอโอเอไม่เป็นไรนะเดี๋ยวฉันจะช่วยเธอเอง
Thank you นะไปเล่นละครต่อดีกว่า
เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งไปตอนนี้เราจะต้องช่วยคนในเมืองช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วย
โอ้โห ติดทุกคนเลยคราวนี้
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน พี่เอก
ฮะ
ดูข้างหลังนั่นสิ
เออติดหมดทุกคนเลยอ่ะ
นั่นอะไรก็ไม่รู้อ่ะตัวเขียวๆอ่ะ
ไหนมองไม่เห็น
เดี๋ยวช่วยคนนี้ก่อนขอบใจจ้า ดูสิมันติดหัวฉันจนหัวจะเขียวไปหมดแล้วเนี่ย
งั้นไปอาบน้ำสระผมก่อนนะครับอาจารย์
โอ้โหแย่จังเลยนะเนี่ยอุ้ยมีคนติดเยอะเกินไปพี่ฝนช่วยไม่ไหวอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว พอพอ
เดี๋ยว พอลงไปนอนแล้วอ่ะ
โอ้แสดงว่าหล่นมาทับแล้วก็ล้มพอดีเลย
เดี๋ยวก่อนพี่เอกดูเหมือนว่าพวกเราจะช่วยไม่ไหวจริงๆพี่ฝนคิดว่าต้นตอมันอาจจะมาจาก เหมือนคราวที่แล้วอ่ะไอ้เจ้าก้อนข้างหลังหรือเปล่าอ่ะ
เหรอแล้วนั่นตัวอะไรเต้นยึกยักยึกยักอยู่ข้างหลังอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในเอาเป็นว่าพวกเธอเข้าไปหลบข้างในก่อนนะยองฮี
ได้เลย
อาจารย์ด้วยนะคะได้เลยจ้ะเดี๋ยวจะไปหลบข้างในเอง ดันได้คนหนึ่ง เฮ้ยเอาหัวหน้าไปเฝ้ายองฮีหน่อยนะเดี๋ยวเขาหนีไปถ่ายละครอีกอะ ได้เลยจ้ะเดี๋ยวจะเฝ้าให้เป็นอย่างดีขอบใจเธอมากเลยนะคะจะไปก่อนละ
อ้าวพี่ฝนเราจะทำยังไงกันต่ออ่ะ
เฮ้ยรู้สึกเหนื่อยมากเลยนะเนี่ยงั้นเอาเป็นว่าเราจะต้องช่วยพวกเขาแต่แบบว่าทำยังไงให้ช่วยทีเดียวแล้วหมดเลยอะ
งั้นต้องไปกำจัดตัวต้นตอแหละ
กำจัดตัวต้นตองั้นเหรองั้นเดี๋ยว ดูสิเฮ้ยหรือว่าเขาจะเป็นมนุษย์อะ
หรือว่าพอโดนเข้าไปนานๆแล้วจะกลายเป็นแบบนี้นะ
ใช่พี่ฝนก็คิดว่าอย่างนั้นเหมือนกันเพราะว่า ตัวใหญ่เกินไปอะ
เขาเป็นมนุษย์สลามเหรอ
น่าจะใช่นะเนี่ยงั้นเอาเป็นว่าเราไปดูข้างหลังกันดีกว่า
บูบู
ดูท่าทางแล้วเราจะช่วยตรงนี้ไม่ไหวแน่นอนเราไปกำจัดต้นตอกันดีกว่าปุ๊กปิ๊ก
บูบูบู
มาเร็วเข้า
โบบอกว่าข้างหลังมีอะไรไม่รู้อ่ะกลิ่น เหม็นมากเลยอ่ะ
กลิ่นเหม็นมากเลยงั้นเหรอเดี๋ยวปุ๊กปิ๊กขึ้นมาเร็วฮึบ พี่เอกเราจะทำยังไงกันดีเราจะช่วยทั้งเมืองยังไงในคราวเดียวล่ะทีนี้
ก็ไปดูตรงนั้นก่อนไงครั้งที่แล้วพี่เอกรู้สึกว่าจะเอาอะไรมาพ่นๆแล้วเขาก็เรียบร้อยอ่ะ
จริงเหรอ
เออ
ก็ดีเหมือนกันมาเร็วมาเร็ว โอ้โหตรงนี้ก้อนใหญ่กลิ่นเหม็นชะมัดเลยอะ
โอ้ควันลอยให้ฟุ้งเลยอ่ะ
มาเร็วมาเร็วฮึบ อันนี้ก็ หล่นมาจากไหนหรือว่าจะเป็นหิมะตกเมื่อกี้นี้อะ
น่าจะหล่นมาพร้อมหิมะหรือเปล่า
โอ้โหตรงนี้ยิ่งเขียวใหญ่เลยอะ
ในสนามเขียวมากเลยนะพี่ฝน
ใช่ในสนามเขียวอือเลยอะ
ใกล้ถึงแล้ว
ใกล้ถึงแล้ว โอ้โหเดี๋ยวก่อน นั่นไงเจอแล้ว
พี่เอกว่าเขาน่าจะแบบรวมตัวกันเพราะว่าหล่นลงมาแล้วก็กระจายกระจายกันไปอะนะ
นี่ไง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว นั่นอาจารย์ที่สอนพละนี่นะเดี๋ยวเดี๋ยว
ช่วยฉันที
เดี๋ยวก่อนนะคะช่วยตอนนี้ไม่ทันแล้วค่ะเดี๋ยวต้องกำจัดต้นตอก่อนดีกว่า นี่ไงพี่เอก
หืม
เราจะเอายังไงกันดีอะ
เหมือนเลย
เหมือนอะไรหรอ
เหมือนครั้งที่แล้วที่พี่เอกมาช่วยพี่ฝนเลย
จริงเหรอ
ใช่แล้ว
แล้วเราจะกำจัดสิ่งนี้ยังไงนะพี่เอกดูให้หน่อยจิ
เดี๋ยวเข้าไปดูให้นะฮึบ ฮะอะไรเนี่ย
เป็นไงมั่งอะ
ข้างใน มันกลวงๆอ่ะ
ข้างในมันกลวงๆเหรอ
เดี๋ยวอีกทีดิ ไม่เห็นมีอะไรเลยขอเข้าไปดูลึกๆหน่อยได้ไหม
เป็นไงอะ ได้เป็นไงมั่งอะตอนเนี้ย
ข้างนอกไม่มีอะไรนะพอยื่นหน้าเข้าไปข้างในปุ๊บกลวงเลย
เฮ้
เฮ้ย
ยพี่เอกเป็นไงอะ
อยู่ดีๆก็โดนดูด
อ้าวโดนดูดอีกแล้วเหรอ
ทำไงดี
เฮ้ยเดี๋ยวช่วยดึงเดี๋ยวช่วยดึงเดี๋ยวช่วยดึง
แย่แล้ว ยิ่งดิ้นมันยิ่งดูดอะ
ยิ่งดิ้นยิ่งดูดเหรอ
เฮ้ย
อยู่เฉยๆดิอยู่เฉยๆ
เฉยจะพยายามเฉยอยู่เนี่ย
บอกให้อยู่เฉยๆไง
ไม่รู้มันมีอะไรช่วยกันดึงอยู่เนี่ยดึงขาอยู่เนี่ย
ดึงขาเหรอ
เฮ้ยแย่แล้วตอนนี้มาดึงเอวแล้วอะ
อ่ะปุ๊กปิ๊กเร็วเร็วเร็วโอ้โหพี่เอกปุ๊กปิ๊ก
ช่วยด้วย
โบ ช่วยพี่เอกเร็วดึง
แล้วจะดึงยังไงล่ะพี่ฝน
ทำไงดีทำไงดีล่ะทีเนี้ย
ถ้าเราก็ไปดึงด้วยเราก็แย่ดิ บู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 
แล้วเราจะทำยังไงกันดีพี่เอก ใครก็ได้ใครก็ได้ช่วยด้วยช่วยด้วย ปุ๊กปิ๊กคิดหาทางออกเร็วเข้า
ครั้งที่แล้วพี่เอกเขาทำยังไงอ่ะลืมอ่ะลืม
ฉันก็ไม่รู้ฉันก็ลืมเหมือนกันทำไงดีพี่เอกออกมา
ฮะ
เดี๋ยวก่อน
อะไรอ่ะ
นั่นอะไรอ่ะ
บูบูบู
นั่นอะไรอ่ะ เฮ้อโอ้โห โอ้โหตัวอย่างใหญ่เลยอะ
นั่นพี่เอกวะน่ะ
ไม่รู้ แต่ว่าตัวใหญ่เกินไปโบ ปุ๊กปิ๊ก ฉันคิดว่านะตอนนี้พวกเราจะต้องหนีกันแล้วอะ
อยู่ก็แย่แล้วอย่างนี้ตัวขนาดนี้
ตัวใหญ่เกินปุยมุ้ยมานี่โบ มาเร็วโบวิ่งโบวิ่งสิโบมาเร็วเร็วมาเร็วเร็วโบโอ้โหโอ้โหตัวใหญ่เกินไปช่วยด้วยช่วยด้วย
เฮ้ย นี่พี่เอกเอง
ช่วยด้วย
โอ้
ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยที
มองไม่เห็นเลยมีแต่อะไรเขียว
เสียงเฮ้ยเดี๋ยวก่อนโบ เมื่อกี้เสียงเหมือนพี่เอกเลยอะ
รู้สึกเหมือนพี่เอกเขาจะยังพูดได้อยู่นะ
เฮ้ยจริงเหรอ พี่เอก ใช่พี่เอกปะเนี่ย
ใช่พี่ฝนเหรอ
อ้าวเป็นไงอะ
มองไม่เห็นอะไรเลยเขียวอย่างเดียวเลย
เฮ้ยเอาไงดีอ๋อ คิดออกแล้ว
ฮะ
คิดออกแล้ว
คิดอะไรออกอะ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาแป๊บเดียวเดี๋ยวมา
อะไรของพี่ฝนเนี่ย
ปุ๊กปิ๊กฉันรู้แล้วฉันจำได้แล้ว
ฮะอะไรเหรอ
ฉันจะต้องเอาอันนี้ไปฉีดล้างนี่เลยอันนี้เลยหัวใจอย่างแรง
รถดับเพลิงเนี่ยนะ
ใช่แล้วอันใหญ่ๆอย่างนี้แหละต้องฉีดล้างทั้งหมดเลยนี่ฉันจำได้แล้วคราวที่แล้วพี่เอกไปเอามาใช่เปล่า
น่าจะใช่อะนะว่าแต่ว่าเขาไม่ได้เอาไว้ฉีดพวกไฟไหม้เหรอ
ฉัน ไม่รู้อ่ะฉันเอามาก่อนนี่ไงปีปอปีปอโอ้โห
เฮ้ยขับดีๆดิ
โอ้ เอาพี่เอกหายไปไหนแล้วอ่ะโอ้โห้
โอ ย
โอ้โห
พี่ฝนอยู่ไหน
โอ้โห โอ้ยพี่เอกโอ้โหโอ้โหโอ้ เออ
อ๋อ
อะไรเนี่ย
พี่ฝน
โอ้โหโอ้โหกระเด็นกระเด็นกระดอนกระด้องกระแด้ง ปุ๊กปิ๊ก ใครเตะรถเรามา
ก็พี่เอกก็ดีเขาคงไม่เห็นเราอ่ะมันคงบังตาเขาอ่ะ
เอา จริงเหรอเฮ้ยพี่เอกใจเย็นๆพี่ฝนมาช่วยแล้ว
ไม่เห็นเลยอ่ะโอ้ยโดนอะไรเข้าไปเนี่ย
อยู่เฉยๆสิปะท่ออย่าวิ่งอยู่เฉยๆอย่าวิ่ง
ไม่เห็นได้ยินอะไรเลยได้ยินเสียงพี่ฝนอยู่แถวนี้นี่นะ
ก็อยู่นี่ไงบอกว่าอย่าวิ่งไง
พี่เอกมาแล้วพี่เอกมาแล้ว
แย่แล้ว แย่แล้ว แย่แล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โห
พี่เอกมาแล้ว โอ้ยพี่เอกไม่ต้องเข้ามายืนอยู่ตรงนั้นแหละ
โอ้โห
พี่เอกมาแล้วพี่เอกมาแล้ว
โอ้ย บอกว่าให้อยู่เฉยๆโอ้ย
โอ้ยโดนน้ำอ่ะน้ำใครเนี่ย
โอ้ย โอ้ย นี่ไงน้ำดับเพลิงเนี่ยเดี๋ยวโอ้โหกระเด็นกระเด็นกระเด็น
โอ้ย
บอกให้อยู่เฉยๆไง
อยู่ไหนกันเนี่ยหาไม่เจอมองไม่เห็น
อยู่ตรงนี้อ่ะไม่ต้องมา
โอ้ยนี่โดนอะไรเข้าไปเนี่ย
โอ้ยหมดเลยลูกน้องไม่เหลือดีเลยโอ้โห
เอ้ย ทำไมเหมือนเตะโดนอะไรเนี่ยเกะกะไปหมด
<laughs> เตะโดนพี่ฝนไงเอาอย่างนี้ดีกว่าพี่เอกตามเสียงพี่ฝนมานะ ตามมาปีปอเร็วๆเข้า
มาแล้วอยู่ไหนเนี่ยพี่ฝน
อยู่นี่อยู่นี่ตามมาโอ้โหรถติดรถติดแย่แล้วรถติดโอ้โห
เฮ้ยอยู่ไหนอ่ะอยู่ไหน
สะกิ ดนิดเดียวเรากระเด็นเลยอะปุ๊กปิ๊ก
เฮ้ยเรารีบหนีไปจากตรงนี้ก่อนดีกว่าไหม
เดี๋ยวเข้าไปข้างในที่กว้างๆหน่อยดีกว่าไม่งั้นเราจะต้องตุยแน่นอนเอาปุ๊กปิ๊กนายไปอยู่ไหนแล้วเฮ้อโอ้แย่แล้วแย่แล้ว
พี่ฝน
อยู่นี่เดี๋ยวพี่เอกยืนอยู่เฉยๆนะ
อะไรยืนอยู่เฉยๆทำไมอ่ะ
เดี๋ยว อยู่เฉยๆนั่นแหละ
โอ้ยโดนน้ำ
นั่นแหละอยู่เฉยๆถูกต้องแล้ว
เฮ้ยน้ำอะไรเนี่ย
เดี๋ยวล้างก่อนล้างนี่แน่
จะล้างพี่เอกทำไมพี่เอกมองไม่เห็น
นั่นแหละล้างออกไปก่อนนี่แน่
เต็มขาเต็มหน้าเต็มหัวหมดเลย
นั่นอยู่เฉยๆนั่นแหละนั่นแห้ละนั่นแหละอยู่ตรงนั้นแหละไม่ต้องออกมาแล้วนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไปช่วยล้างคนในเมืองก่อน
โอ ย บู
โอ้ยบอปุ๊กปิ๊กเดี๋ยวฉันจะต้องช่วยเขาล้างก่อนนี่เลยนี
โอ้โห่ใครพ่นอะไรมาโดนหัวเนี่ย
<laughs> ล้างทีเดียวเลยทุกคนเรียบร้อยนี่ล้างทางนี้ด้วยนี่เลยเอาให้ปื๊ดเลยถ้าล้างแล้วเขาจะต้องกลับคืนมาเหมือนเดิม
เอ๊ะอะไรอ่ะ
นี่ไงล้างแล้วล้างปื๊ดเลยนี่นี่ล้างให้หมดทุกคนเลยนี่แบบนี้เลยเฮ้ย
เฮ้ยอะไรเนี่ย โอ้ดีใจจังเลยนะเนี่ยหลุดออกมาแล้ว
ขอบใจเธอมากเลยนะครับถ้าไม่ได้เธอแล้วก็ฉีดปื๊ดฉีดปื๊ดผมคงไม่รอดแน่นอน
<laughs> ดีใจจังนะฉีดถึงจะโดนหัวแต่ก็รอดแล้วเนี่ย <laughs>
ขอบใจมากเลยนะเธอโหยดีใจชะมัดเลยนะเนี่ย ถ้าไม่ได้พวกเธอนะฉันคงแย่แน่นอนขอบคุณนะครับขอบคุณมากเลยครับ
อื ดีใจสุดๆไปเลยยังไงก็ได้ออกมาจากไอ้ที่เขียวๆนั่นแล้วนะพี่ฝนนะ
เป็นไงมั่งอะพี่เอกหายยังอะ
หายแล้ว
หายแล้วเหรอ
เออ
แล้วเป็นอะไรอยู่ในนั้นตัวเบลเลอร์บล่าเลยอะ
ไม่รู้หรอกเข้าไปแล้วก็เป็นอย่างนั้นน่ะ
แล้วปุ๊กปิ๊กนายเต้นทำไมเนี่ย
อ้าวเห็นเขาเต้นกันฉันก็เต้นมั่งอ่ะเต้นไม่ได้เหรอ
เต้นได้เต้นได้เฮ้ยเขายังช่วยหน่อยนะที่ทุกคนปลอดภัยไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะเรื่องแค่นี้ฉันช่วยได้แน่นอนโอ๊ยขอบใจมากเลยเธอนี่เก่งจริงๆดีจังเลยนะที่มีพวกเธออยู่ถ้าไม่มีพวกเธอแล้วก็ฉันคงแย่แน่นอนเลยฮ่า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 
อือหือ ดู
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรเรื่องแค่นี้จิ๊บจิ๊บค่ะ